ช่องระฆังทองสวัสดีครับ คลิปนี้เป็นแนวทาง มัดรวมหุ้นรอบเช้าของแม่น้ำหนึ่ง
วันที่ 18 พฤศจิกายน 2568 แนวทางหุ้นนิเคอิรอบเช้าวิ่งรูด 5 กับ 6 เจาะ 56 53 54 63 64 60 ชุด 3 ตัว 563 634 และ 530 แนวทางหุ้นจีนรอบเช้าวิ่งรูด 9 กับ 1 เจาะ 91 93 95 13 15 10 ชุด 3 ตัว 913 135 และ 950 แนวทางหุ้นฮั่งเส็งรอบเช้าวิ่งรูด 2 กับ 3 เจาะ 23 25 20 35 30 34 ชุด 3 ตัว 235 350 และ 254 แนวทางหุ้นไต้หวันวิ่งรูด 6 กับ 4 เจาะ 64 63 61 43 41 48 ชุด 3 ตัว 643 431 และ 638
ชอบเลขตัวไหนอย่าลืมตัดเล่นนะครับ แนวทางโดย แม่น้ำหนึ่ง เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับ เลขมีเข้ามีหลุด ชอบตาม ไม่ชอบผ่านก่อนนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปนี้ ขอให้เฮงๆ ปังๆ ถูกหวยรวยเบอร์ โชคดีเป็นเศรษฐีในเร็ววัน ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องระฆังทองด้วยนะครับ สวัสดีครับ